สถานีตำรวจภูธรองค์พระมีพื้นที่รับผิดชอบ 2 ตำบล 18 หมู่บ้าน โดยมีกำลังข้าราชการตำรวจ 39 นาย มีจุดตรวจ 3 จุดตรวจ ปัจจุบันพันตำรวจโทธนากร สุวรรณศรีเป็นสารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรองค์พระได้ให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกๆอาทิตย์เพิ่มความเข้มในการกวดขันการใช้รถใช้ถนนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางจราจร ทุกๆปีจะมีการจัดเข้าร่วมประกวดการฝึกพร้อมทั้งฝึกยุทธวิธีเพื่อป้องกันการสูญเสียของพนักงานตำรวจและได้จัดให้มีการมอบรางวัลให้กับพนักงานตำรวจที่ปฏิบัติงานดีเด่นทุกเดือนด้านจิตอาสาได้จัดชุดมวลชนสัมพันธ์ออกร่วมกับหน่วยต่างๆจัดโรงพักเคลื่อนที่และได้มีการจัดผ้าป่าดาราร่วมกันสร้างวัดในพื้นที่ เราได้หางบประมาณจากองค์กรต่างๆเพื่อที่จะร่วมในโครงการครูแดรวมถึงช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเหตุอุทกภัยที่ผ่านมาด้านงานสอบสวนพนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่เป็นที่น่าพึงพอใจของประชาชนงานสืบสวนมีการจับกลุ่มคดีค้างเก่าอย่างต่อเนื่องงานป้องกันปราบปรามได้มีการเร่งรัดจับกลุ่มคดีกลุ่ม 5รวมถึงคดียาเสพติดทั้งผู้จำหน่ายและผู้เสพด้านการพัฒนาภูมิทัศน์บริเวณโรงพักได้มีการจัดให้มีสนามยิงปืนให้กับตำรวจเพื่อฝึกยุทธวิธี และได้ทาสีโรงพักเทพื้นซีเมนต์พัฒนาระบบน้ำติดตั้งเครื่องปรับอากาศรวมถึงชุดคอมพิวเตอร์บนสถานี เทิดทูนและจงรักภักดีเป็นตำรวจมืออาชีพประชาชนเป็นศูนย์กลางหัวใจอยู่ที่สถานีตำรวจสร้างขวัญกำลังใจผู้บังคับบัญชาต้องพร้อมรับผิดชอบต่อความสำเร็จความล้มเหลวเป็นแบบอย่างที่ดีและอยู่เคียงข้างกับผู้ใต้บังคับบัญชา